สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากิน กะเพราหมูไข่ดาว กะเพราอีกแล้วเมนูโด่งดังไปทั่วโลก
ปรุงเสร็จแล้วนะคะ ผัดต่อเลยจ้า
เมนูฮิต เมนูอร่อย เมนูสิ้นคิดแต่อร่อยทุกที
จ้าทำการ
ต้องผัดกะเพรา
โอ้นี่
ไม่ว่าจะหมูจะไก่
ใส่ นิดหน่อย
หรืออะไรก็อร่อยหมด เพราะเป็นกระเพรา ผัดกะเพราอร่อยนะคะ
ผัดไปเลย
ทานด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์
ชาซีชาซีชาซี
กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยว ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ
โอ้
ฝนตกไปไหนไม่ได้ก็ผัดกะเพราจ้า รับชมกันได้เลยนะคะ
กระเทียมพริก
ขอให้รวย
ใส่หมูลงไป
ปังๆทุกคนจ้า
นะคะใบกะเพรานะคะตามนี้เลยจ้า เชื่อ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  ใส่หมูลงไปเลยนะคะ โอเค หมูลงไปผัดเลยจ้าแล้วก็ปรุงรสตามชอบ ก็จบนะคะผัดกะเพรา หอมหอมจ้าหอมหอม ผัดกะเพราหอมหอม คนๆนะคะคนให้เข้ากันจนสุกนะ เราจะปรุงรสกันนะคะ ทำการปรุงรสนะ ใส่น้ำล้างครกนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันหอยใส่น้ำมันหอย ให้อร่อยอร่อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันนิดหน่อยซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วดำจ้า เราก็จะคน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  แบมชอบผัดกะเพรามีน้ำนะคะ ทานกับข้าวสวยนะคะ มันก็จะอร่อยอร่อยนะ ใส่น้ำมันนิดเดียวนะ เราก็จะใช้น้ำ ล้างครกนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ผงนัวนิดหน่อย อร่อยอร่อยจ้า ชาติของชีวิตอร่อยมาก โอเค กลมกล่อม เราก็จะโรย ใบกะเพรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราง่ายๆสไตล์ประจำนะคะ พอแล้วนะคะ โอเค นะคะ ผัดกะเพราง่ายๆสไตล์ประจำเสร็จแล้วจ้าครบรส ครบรสแล้วจ้านะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ผัดกะเพราเอาน้ำงวดอีกนิดนึงนะคะ ก็ได้ มันจะได้อร่อยนะคะ หอม ใครชอบน้ำพริกน้ำปลาก็ใส่นะคะ ตามชอบเลยนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้BamTourKinTiewด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะตักเสิร์ฟนะคะตักเสิร์ฟให้คุณยาย คุณยาย ตักเสิร์ฟให้หัวใจให้คุณยายนะ ผัดกะเพราเจ้าคุณยาย ผัดกะเพรานะคะคุณยายคุณตา แค่เราก็ได้แล้วนะคะ ผัดกะเพราเลือดรสแสนพิเศษของฝีมือป้าแบม กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า BamTourKinTiew นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ไปช้าดีกว่าไม่ไปนะคะ ไปแน่จบม้วนจบม้วนจ้า ทั้งกดไลค์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็จนจบนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้กฎใหม่ของ YouTube ให้ลงเวลาลงไลค์ด้วยนะคะ เข้าไปดูนะคะ มาวันนี้นะคะ วันนี้เขาส่งเมลมาให้ ป้าแบมเพิ่งได้อ่านนะคะ ลงได้หมดนะคะ จะได้รู้นะคะ จะได้ช่วยกันจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวทอดกินกับกระเพรานะคะ ไข่ทอดไข่ดาวจ้า ไข่ดาวไข่ดาวไข่ทอดไข่ทอดไข่ดาวไข่ดาวไข่ทอดอร่อยอร่อยแสนอร่อยเหมาะกินคู่กับผัดกะเพรา ทอดไข่ดาวจ้าทอดไข่ดาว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  ลูกที่สองแล้วนะจ๊ะ ไข่ดาวจ้าไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาวทานกับผัดกะเพราแสนอร่อยนะคะ เราก็ได้ไข่ดาวแล้วนะคะหนึ่งฟอง กินกับผัดกะเพรานะคะ น่าสแต็กนะคะ อร่อยอร่อยจังหู้อร่อยจังหู้ อร่อยจริงๆนะคะ สุดยอดเลยนะคะ อร่อยอร่อยเป็นลูกที่สองนะคะลูกที่สองสุกแล้ว สุกแล้วจ้าสุกแล้วสุกแล้ว กรอบนอกนุ่มในนะคะ ลูกที่สองจ้า นะคะนะคะ อิ่มเลยอิ่มอร่อยอร่อยอิ่มอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไข่ดาวที่แสนอร่อยนะคะ อยู่ในจานสวยๆนะคะ ทานไข่ดาวด้วยกันนะคะอร่อยอร่อยจ้า ผัดกะเพรา กะเพรานะคะ ใส่ผัดกะเพราเลยจ้า ราดข้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ไข่ดาวนะคะ ที่ไม่สุกนะคะ ตัวนี้นะคะแม่ ทานกับ อร่อยอร่อยนะคะ เอาไข่ดาวแซ่บๆจ้า